กินสิ ยังมีอีกเยอะเลยนะ ท่าทางเช่นนี้ เมื่อหลายปีก่อนตอนที่ข้าถูกทุบตี เกือบตายอยู่ข้างถนนเพราะอาหารแค่คำเดียวก็มีคุณหนูผู้สูงศักดิ์จากบ้านขุนนางที่มีท่าทีหวังดีเช่นนี้ นี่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 อย่าบีบสิ ถ้าโมโหก็พุ่งมาที่ข้านี่ อย่าไปทำร้ายของกินเลยนะ อย่ามัวแต่สงวนท่าทีเลยคุณชายมู่ข้าคนเดียวก็กินได้3 ลูกรวดแล้ว ท่านเป็นผู้ชายแท้ๆ ยังจะกินสู้ข้าไม่ได้อีก ของกินดีๆอย่าทำให้เสียเปล่าเลยนะ นางไม่ใช่คุณหนูจากบ้านขุนนางเหล่านั้น นางไม่ได้อ่อนโยน นางไม่ได้สงวนท่าที ไม่มีความเกรงใจ เป็นคนประหลาดจริงๆ อย่าเอาไปนะ ข้าจะกิน ที่พูดไป3 ลูกนั่นก็แค่พูดส่งๆไปอย่างนั้นแหละ บัวดำนี่กินเก่งจริงเชียว รู้อย่างนี้ บอกแค่2 ลูกก็พอแล้ว จะได้เก็บไว้อีก1 ลูก ไว้กินอีกมื้อ คุณชายมู่ถ้าอิ่มแล้ว จะทายาเลยไหม ทำไมยังต้องทายาอีกล่ะ ตามธรรมเนียมของบ้านข้า ตอนเด็กๆ ถ้าต้องกินยาขมๆ ท่านพ่อจะให้กินลูกอมไปก่อน1 เม็ด พอปากได้รสหวาน จะรู้สึกไม่ขมมากไง หรือไม่ท่านจะทำเองก็ได้นะ ข้าจะไม่มอง ไม่จำเป็น ข้าไม่ได้สำออยถึงขนาดนั้น คุณชายมู่ ถ้าอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกนานๆ เพื่ออยู่เคียงข้างพี่มู่ไปอีกสักพัก ก็ต้องรักตัวกลัวตายบ้างสิ หากชิงตายไปก่อน จะไม่เป็นการเข้าทางคนอื่นหรอกหรือ เจ้าว่าอะไรนะ เปล่า ข้าไม่ได้พูดอะไรนี่ เผลอพูดแทงใจดำเขาเหรอ ท่านขัดขืนอยู่ตลอดแบบนี้ หรือว่ายารักษาบาดแผลที่เกิดจากปีศาจเหล่านี้ มันใช้ไม่ได้ผลกัน ไม่ใช่ ที่ผ่านมาเป็นพี่หญิงที่ช่วยรักษาให้ข้ามาตลอด ถ้าอย่างนั้น ถ้ามู่เหยาไม่รู้ว่าเขาบาดเจ็บ เขาจะต้องทนแบกรับเอาไว้คนเดียวอย่างนั้นเหรอ ต่อไปนี้ข้าก็ช่วยรักษาบาดแผลท่านได้นะ ในเมื่อมันได้ผลก็รีบทายาเถอะ ดูสิ สีหน้าท่านแย่ขนาดนี้แล้ว อย่างนั้นหรือ สีหน้าแย่ขนาดนั้น แต่พี่หญิงกลับมองไม่เห็นเลยสักนิด เจ้าทำอะไรเนี่ย ข้าไม่ได้ท้องสักหน่อย อ๋อ ไม่ใช่แบบนี้เหรอ ดูเหมือนว่าละครที่ฉันเคยดู มันผิดไปหมดเลยฮะ ดูจากท่าทางของเจ้าแล้ว ไม่เคยช่วยใครทายามาก่อนเลยใช่ไหม ใช่แล้ว ไม่เคยเลย แต่ว่าข้าเองก็มีประสบการณ์อยู่นะ ข้าเคยรักษาขาของลูกเป็ดที่บ้านมาก่อน ตอนแรกมันโดนแมวกัดจนแผลเวอะเลย ข้าน่ะวิ่งไล่ตามมันทุกวัน ทายาให้มันจนมันหายดีเลยนะ ข้าเก่งใช่ไหมล่ะ ส่งยามาให้ข้า ได้ แล้วข้าต้องออกไปก่อนไหม คุณหนูหลิง หากอยากจะดูก็อยู่ต่อได้ ไม่มีปัญหาอะไร นางอยู่มองจริงๆด้วยฮะ เอาสิ อยากดูก็ดูให้เต็มตาไปเลย คุณหนูหลิง อย่ามัวแต่เหม่อลอยสิ ช่วยส่งกรรไกรให้ข้าหน่อย เดี๋ยวสิ ท่านจะเอากรรไกรไปทำอะไรกัน แค่ใช้น้ำล้างก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ จะต้องทำถึงขนาดนี้ทำไม ไม่มียาชาด้วย มันจะเจ็บปวดทรมานแค่ไหนกัน บาดแผลที่ถูกวิญญาณวารีทำร้ายนั้น ถ้าไม่ทำความสะอาดออกไป ไม่นานก็จะเน่า คุณหนูหลิง ดูสวยงามและใจกล้า ข้าไม่อยากให้กลายเป็นคนขี้ขลาดกว่ากระต่ายหรอกนะ ท่านรีบกดเองสิ เร็วเข้า ข้ากลัวจะทำให้ท่านเจ็บนะ เจ้าจะกดให้แรงกว่านี้อีกก็ได้นะ แม่จ๋า เจอไอ้โรคจิตแล้วค่ะ